สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Big Bank บอกต่อแล้วนะครับ วันนี้ผมไปซื้อสั่งพรมมาสั่งเมื่อวานของมาถึงวันนี้ เตรียมตังค์แทบไม่ทันเลยก็คือเป็นพรมทั้งคันของเจ้า Mitsubishi XPANDER นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดพรมกัน
Shall we begin? Let's begin now.
นะครับคือในรถจะรกหน่อยครับพอดีว่า เพิ่งไปเอาของมายังไม่ได้เก็บรถเนาะ โอเค คือทำไมต้องซื้อพรม คือพรมที่แถมมานะครับเดี๋ยวผมเอาเนี่ยก่อนผมเอาหนังสือพิมพ์มาลองเพราะฝนมันตกช่วง ที่ผมได้มามันเป็นพรมไอ้เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าพรมอะไรมันเป็นขนๆเนาะผมว่าเวลามันเปียกน้ำหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยผมไม่โอเคเท่าไหร่ผมก็เลยซื้อ เจ้าพรมทั้งคันมานะครับ โอเคครับข้างหลังเหมือนกันครับ เห็นไหมผมเอาผ้ามาลองไว้อะ ยังไม่ได้แกะออกเลย นี่ไปชมข้างหลัง นี่ พรมนะครับ นี่ พรมเข้ารูปรถยนต์นะครับผม เร็วมาก โอเคข้างหลังกว้างมากครับเห็นไหม เข้าไปนอนได้สบายเลย กล่องใหญ่มาก ผมติ XPANDER นิดเดียวเลยครับ ตรงส่วนเนี้ย เป็นไม้อัดบางๆถ้าเป็นของ Ertiga นะครับมันจะเป็นแผ่นพลาสติกหนาๆนะครับแต่ XPANDER นี่บางมากประหยัดไปไหน โอเคก็จะเก็บร่มได้เก็บของได้นะครับใต้นี้ ใส่รองเท้าได้นะครับ3คู่ โอเคข้างหลังเห็นไหมผมยังไม่แกะออกเลย โอเคเดี๋ยวผม ติดพรมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่ รีวิวพรมให้ดูเฉยๆว่าติดแล้วมันจะสวยไหมเข้ารูปไหมเท่านั้นเอง ก็คือพรมมันค่อนข้างราคาแพงครับผมซื้อมา 1,800 ใช่ไหม เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะแบบโอ้ซื้อมาแล้วมันจะดีไหมมันจะสวยไหมราคาขนาดนี้แต่คือผมไม่ได้ซื้อไอ้ตัวดีมากนะตัวดีมาก 3,500 เลยผมซื้อแค่ 1,800 แต่ว่าจะดูให้ว่าถ้ามันเข้ารูปมันจะสวยไหมมันจะคุ้มไหมเท่านั้นเองครับ เอานะครับราคา 1,800 บาทบวกเก็บเงินปลายทางเป็น 1,900 นะครับผมส่งไวมาก แต่ พรมที่ได้มามันก็เป็นเหมือนแบบ มันก็ตามราคาตามวัสดุตามเกรดมันนะเนาะ มันเป็นเหมือนแผ่นไอ้นั่นอะผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าวัสดุอะไรเนี่ยเพื่อนๆดูเลย ก็เหมือนวัสดุขึ้นรูปเฉยๆครับ มันก็โอเคแต่ว่า สีแดงเนี่ยผมว่าใช้ไปนานๆมันซีดแน่นอนแต่ผมเชื่อมั่นในความสามารถของผมว่าจะสามารถให้มันคงรูปได้ก็คือผมจะใช้น้ำยาพวกเช็ดหนังเช็ดอะไรต่างๆแหละเช็ดไว้ให้มันขึ้นสีขึ้นรูปไว้เหมือนเดิมเนาะแต่ผมก็ไม่รู้มั่นใจว่าผมจะทำได้แค่ไหนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ใจมากหรือว่าไม่ได้ดูแลรถมากขนาดนั้นสีซีดแน่นอน ใจแนะนำให้เป็นสีดำดีกว่าครับแต่ว่าสีแดงสวยนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันคงจะซีดนะ นี่ดู เป็นตีนตุ๊กแกนะครับข้างหลังเนาะ เกาะกระบอกได้เลย ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนขั้นตอนการติดให้ดู เดี๋ยวดูเรามาดูตอนมันเสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่าวัสดุนี่ก็คือ ด้านหลังจะติดตีนตุ๊กแกมานะครับ แล้วก็เก็บขอบเก็บอะไรมาเรียบร้อยขอบสีดำ มันเป็นคล้ายๆตัดคล้ายๆหนังแหละเหมือนพรมไม่ใช่เหมือนพรมสิมันคือพรม แต่ไอชิ้นเนี่ยผมเคยได้จากร้านคาแคร์นะครับก็คือเขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแทนกระดาษสีน้ำตาลใส่ไว้ แต่ว่าผมว่ามันดีนะเหนียวไม่ขาด ที่เคยใช้มานะครับ แต่ว่าใช้นานๆไปถ้าไม่ได้ทาน้ำยาสีมันจะซีดครับอันนี้คือข้อควรระวังทางที่ดีก็ซื้อเป็นสีดำสีดำก็คงจะด่างเหมือนกันแหละ ชิ้นใหญ่มากสองชิ้น ชิ้นนี้เป็นพรมหน้าชัวร์ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราเริ่มจากข้างหลังเลยนะครับผม ก็จะมี หนึ่งชิ้นนี้มาครับ ตีนตุ๊กแกแปะเลยแล้วก็เราเอาสายคล้องลอดออกมาครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือตัวนี้นะครับทุกส่วนแยกกันหมดเลยนะ นี่ แล้วก็มีตัวเป็นไม้แผ่นนะครับนี่ เห็นไหม โอเค นี่ สองข้างนะครับเหมือนกันอันนี้เหมือนกันเลยไม่ได้ดูแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าตกใจคือเขาเก็บละเอียดถึงไหนครับ ถึง นี่ครับมันจะมีช่องเก็บของด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีตีนตุ๊กแกแปะ มันเป็นพลาสติก เขาเก็บถึงข้างในเลยครับ สองข้าง นี่ ผมก็ตกใจว่าโอ้เก็บละเอียดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแถวที่นั่ง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาค่อยมาพับดูเนาะ อันนี้คือประตูหลังนะครับ นี่ ในแถวตอน3นะครับผมนี่ จะเป็นแผ่นใหญ่ครับ ปุ๊บแล้วก็มีลอดหัวไปเข้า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 ไป3จุดนะครับแล้วก็มีรูทำมาให้พอดีกับ กับไอ้ตรงฐานล็อกพอดี แล้วเก็บขอบมาเลย พรมนี่สีแดงนะครับแต่กล้องผมอาจจะเห็นจากแสงที่มันสะท้อนก็มันจะอาจดูเหมือนสีส้มแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งชิ้นครับ นี่คนละชิ้นนะครับนี่ เห็นนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้น สอดเข้าไปใต้เบาะแถว3ครับนี่ นี่เก็บถึงขั้นขอบเล็กๆไม่ต้องเก็บก็ได้เนี่ยแต่เขาก็ใส่ใจถึง ขอบข้างในตรงนี้นี่เข้ามาได้เห็นไหม ชืบนี่นะครับนี่คือเบาะแถว3นะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นตอน2นี่ล็อกขึ้นแล้วแล้วก็เอาเบาะขึ้น นี่ ผมมาลงก่อน นี่ครับส่วนตอนนี้จะมี เห็นไหมอันนี้จากข้างหลังมันลอดเข้ามาข้างใต้ครับ จนเก็บไปถึงห้องโดยสารเลยเห็นไหม มันเก็บปิดหมดเลย ที่เป็นพรมอ่ะแล้วก็จะมี1ชิ้น2ชิ้นครับแล้วก็3ชิ้นชิ้นใหญ่นี้เข้ารูปหมดเลยนะครับ2ด้านอันนี้ พรมเดิมที่ให้มาจะให้มาแค่นี้ครับประมาณช่วงนี้ แต่ว่า ผมถือสั่นไปหน่อยเนาะแล้วก็มันลอดเข้าไปถึงข้างในลึกมากเลยครับ แล้วก็จะมีชิ้นเก็บขอบตรงนี้ด้วยครับ นี่ เก็บหมดเลยครับดู ค่อนข้างสวย เห็นไหมครับไม่เป็นสีแดงนะผม นี่ นะครับ เห็นไหม เก็บทั้งคันเลยครับ นี่ ผมยังไม่แกะไอ้นั่นออกเลยพลาสติกผมเพิ่งแกะทั้งหลังออกเพราะว่ามันต้องใส่ของ โอเค เดี๋ยวไปดูแถวหน้ากัน เห็นไหมเข้ารูปหมดเลยนะ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ ซื้อ นี่จะได้แผ่นใหญ่มาครับแผ่นใหญ่นี่จะล็อกเกี่ยวกับตะขอได้ มีตะขอของมัน1ชิ้นใหญ่ แล้วก็ชิ้นที่2ครับชิ้นติดฝาผนังนั้น2อันนี้แล้วก็ชิ้นที่3ครับเห็นไหมเก็บขอบ อันนี้เกินมานิดนึงนะครับเนี่ย แหลมๆขึ้นมา นี่2 3แล้วก็ชิ้นที่4ครับ นี่เก็บถึงใต้เบาะเลยนะเห็นไหม นี่เห็นไหมผมบอกแล้วพรมข้างหลังเห็นไหม ที่เบาะแถวตอน2ที่มันแย่เข้ามาลึกจนมาถึงข้างใต้นี้เลยครับเห็นไหมคือเก็บหมดเลยอะ ปกติแล้วพรมมันจะอยู่แค่ปลายเบาะใช่ไหมแต่นี่คือเก็บมาจนถึงนี่เลย โอเค ไปดูแถว ฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งนู้น คือฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งนั่งก็คือจะมี1ชิ้นใหญ่2ชิ้นตรงนั้น แล้วก็3ชิ้นตรงนี้ครับเห็นไหมเก็บขอบหมดเลยแล้วก็ชิ้นที่4ครับเก็บอยู่ตรงนี้นี่ก็คือเต็มพื้นที่หมดเลยแล้วก็อันนี้พรมที่ทะลุมาจากข้างหลังนะครับ เห็นไหมให้ดู นี่เป็นสีแดงนะ ลายดูหรูรถดูหรูขึ้นมาเยอะหรูหราเลย ร้อนมากเลย ถ้าเพื่อนๆที่ หรือว่ายังไงเดียเหนื่อยมากแล้วก็มันต้องมาหาชิ้นส่วนเนาะ ผมงงหลายหลายชิ้นแต่ว่าก็ดูจากลักษณะของการเข้ารูปของเขาก็คือ เก็บมาละเอียดมันจะเข้าตามล็อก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 ของเขาเลยครับมันจะเข้าล็อกของเขาเลยเราสังเกตเอา เห็นไหมมันก็จะเข้าล็อกเลย ง่ายๆโอเคปิดประตู เดี๋ยวเรามาดูการพับของเขาโอเค อันนี้จะเป็นตัวดึงเบาะขึ้นนะครับไม่ใช่สลักนะสลักของ XPANDER จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ปล่อยไปเลย เห็นไหมไอตัวนี้มันพับตามไปเลยครับดู ผมดึงสลักขึ้นผมผลักแล้วนะ เห็นไหม เบาะราบไปเลย นี่ จะมีตำหนิไม่ใช่ตำหนิตินิดนึงเนี่ยคือตรงนี้มัน ไม่ค่อยเข้ารูปเท่าไหร่เกินมานิดหน่อยหน่อยเกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไร นี่ เป็นไงครับ ดูหรูขึ้นมาเยอะเลย ปึ๊บ เอาเบาะขึ้นครับ ดึงเลย ไอตัวนี้ก็พับตามมาด้วยเห็นไหมมันเข้าล็อกของมันพอดี เพราะว่าไอตัวนี้มันมีสปริงของมันนะครับ นี่โยกได้โยกตามเบาะ แล้วเราคือดึง เจ๋งตรงไหนรู้ไหม เวลาเราไปจอดอยู่ข้างทางครับเวลาเราขนของยกของ เพื่อนๆดูครับว่ามันสีอะไร สีแดงมันจะทำให้รถที่ขับตามหลังมาเห็นชัดเจนนะครับ นี่เรามองไกลๆ ถอยออกมา แล้วมันดูดีดูหรูด้วยเห็นไหมเวลาไปจอดข้างทางนี่โอ้โหพรมสวยหรูแต่นี่นะดูดิอันนี้ผมจอดในร่มนะ ลงรถบ้านผม อันนี้โอเคเข้าไปดู เห็นไหม เวลาจอดเอาของลงขึ้นของใส่ของนี่โอ้ยรถดูหรูอ่ะดูสวยดูแพงขึ้นเยอะเหมือนขับรถเป็นล้านนะครับ ก็เป็นล้านนะขาดแค่20,000 กว่าๆจะครบ1 ล้านบาทนะครับคันนี้ ดูเหงื่อผมเลยตอนนี้ ผมทำมาประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ 1,800นี่ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มมาก แต่ว่าขึ้นอยู่กับการรักษาของเพื่อนๆแล้วล่ะ ถ้าเพื่อนๆรักษาดีก็มันก็อยู่กับเราไปนานครับใช้น้ำยาขัดลงทุนสักหน่อยขัดถูเช็ดปัดมันก็อยู่ได้นานครับนี่ โอเค ไม่ต้องถามนะครับ เอาตังค์มาจากไหนซื้อ รายได้จาก YouTube ครับ ผมมี2ช่อง อย่าลืมติดตามปันปัน Channel นะครับ แล้วก็ Big Bang บอกต่อนะครับ ผมมี YouTube 2ช่องนะ รายได้ทั้งหมดอะ YouTube ครับ เผื่อใครไม่รู้ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้แค่มารีวิวพรมให้ดู เพราะว่า ผมใช้เวลาดูพรมตัวเนี้ยมาประมาณ3วันนะครับผมกว่าที่จะตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามันค่อนข้างแพง แต่ผมไม่ได้ซื้อตัวพรีเมียมนะพรีเมียม 3,500 ครับ หรือบางร้านประมาณ 3,300 แต่ผมเอาตัวธรรมดานะ ตัวธรรมดาก็สวยแล้ว เราไม่ต้องใช้หรู แต่ว่าผมว่าตัวพรีเมียมน่าจะเข้ารูปได้ดีกว่านี้ครับหรือว่าเนื้อพลาสติกเนื้อยางของเขาอาจจะดีกว่าเยอะเลยแหละ ใช้คำว่าพรีเมียมแล้วเนาะแต่ผมว่าแบบนี้ก็โอเคนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ Big Bang บอกต่อครับ หรือว่าจะลงปันปัน Channel ดี ผมลงได้2ช่องนะปันปัน Channel จะเป็นเน้นเที่ยวนะครับ เน้นอาจจะเป็นรีวิวนิดๆหน่อยๆ แต่ว่า Big Bang นี่คือรีวิวจ๋าเลยครับ ก็คือรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะโทรศัพท์มือถือ หรือว่าสมาร์ทวอทหรือว่า พวกของใช้ในบ้านอะไรต่างๆ ที่ผมซื้อมาใช้ แต่ผมไม่ปล่อยให้เสียเปล่า ผมก็คือมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าควรจะตัดสินใจซื้อไหม หรือไม่ซื้อดี โอเคครับ ติดตามด้วย